ใครที่กำลังเช่าบ้านอยู่ หรือกำลังจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะซื้อบ้านลองฟังทางนี้จ้า บ้านเดี่ยวหลังนี้อาจจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนก็ได้ บ้านเดี่ยวบนเนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกสิบหก ตารางเมตร สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ห้องโถง พร้อมที่จอดรถสองคัน สภาพบ้านยังใหม่มาก ขายก่อนรีโนเวทในราคาแค่ แปดแสน บาทเท่านั้น ทั้งที่ราคาประเมินสูงถึง หนึ่งล้านสามแสน บาท เรียกได้ว่าซื้อวันนี้กำไรตั้งแต่ยังไม่ได้รีโนเวทเลยค่ะ ที่ดินเป็นโฉนด นสสามก โอนซื้อขายได้ปกติ มีไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีต ระบบระบายน้ำครบ พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีน้ำป่า ไม่เคยมีน้ำท่วม ทำเลเงียบสงบเป็นส่วนตัวสุดๆ ใกล้ตลาดใกล้อำเภอ เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายทาง จากโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม หนึ่งจุดสอง กิโล จากวัดพิพัฒน์มงคล หนึ่งจุดห้า กิโล จากโรงเรียนบ้านท่าซุม หนึ่งจุดหก กิโล และจากที่ว่าราชการทุ่งเสลี่ยม เพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านหลังแรก หรืออยากได้บ้านสักหลังไว้พักผ่อนหลังเกษียณ ในราคาสบายกระเป๋า ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย นัดดูบ้านได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ห้าสี่หนึ่ง หกสองสองสี่ ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่ หนึ่งหกเก้าแปด หรือจะทักเข้ามาพูดคุยที่ แอทไซน์ จี สอง แลนด์ บ้านที่ดินราคาถูก จี สอง ที่ดินผ่อนได้ไม่เช็คบูโรจ้า